เข้าอุตส่าห์ย่องหน่อยตาเนาะว่าบ่สัปเหร่อมื้อนี้บ่ได้จอดเลยว่ะ
อืมย้อนมุกหัวย้อนมัน บอกแล้วอย่ายอง
โอ้ ดูมันไหลริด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 ออกมาเลยน่ะ
มันมาหอดขั้นหอดมากลางมัน
ได้เรื่องไหมล่ะแล้วเป็นอะไรถึงได้ขึ้นมา
อืมอันนี้มันหลุด ขึ้นไปเอาข้อลงนะ ไป
เอาลงยังไงอะเดี๋ยวให้อาเช่าขึ้นไป
บอเธอแล้วขึ้นไปเร็ว
อ่ะคือถ้ากดทายอยู่เด
ๆข้างหน้า
อันไหนอะ
เอออัน
อันนี้เหรอ
บอ
อันไหนอะ
อันข้างกันนะเงียนเดียวเออ
อันนี้ เอาไป
กดลง
ข้างล่างข้างหลัง
ลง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 
โอ้
พอพอใครบอกพ่อตะโดนเหรอโอ๊ย
แล้วเอาขึ้นเหรอ
มันเที่ยวขึ้นได้ติบ่ได้ติดเครื่องลงมา
ห่วยยังไม่หูน้ำบ่
เพราะว่าพ่อพ่อพ่อมันก็ดึงอยู่หั่นล่ะ
ก็พอแล้วแล้วมันไม่หยุด
อืม
เบิ่งมันถือกล่องให้เฮาทีละ
ไหนมันไหนมันมันเจอ
นี่เดี๋ยว
นั่นน่ะมันหลุดน่ะ
โอ้ตัวนี้แต่มันดังพวก
มันหลุดออกจากอันกลมๆมันเลยแหม
เฮ้ย
มันฉีกออกน่ะ
ตัวนี้ถ้ามันดังมันตีโป้ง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 
สองแผล
ใส่ใส่ใส่สร้าง
ได้เรื่อง
หมดไปซื้อเงินมาให้ไป
ก็ดูสภาพรถดิ ไม่ให้ล้างได้ไง นี่
อันนี้สิอยู่บ่วะเก้าสิบ
บ่บ่บ่
เก้าเลย
บ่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 มีทางแต่
เกี่ยวไอ้นี่เอากันบ่
แต่ตำรวจเชื่อมยังบ่อยู่ดอก
อีหยังอีหยังมันหัว
นั่นเกี่ยวมันใบเขียวมันหลุด
บ่หมอน้ำไหม
อ๋อ
หัวน้ำดิน
สูสีป่ะน่าจะได้อยู่
ดินน้ำมันก็อยู่
อืม
ดีน้ำมันมันจะไม่ละลายเหรอ
ไออันเก่าอันเก่าที่เฮาติดนั่นน่ะมันเบิดเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
ดีน้ำมันมันก็ละลายตัว
เอาเก้าสามตันเก้า
หมอน้ำอุดอยู่อยู่แต่อาจสิซึมหน่อยๆบ่อยู่100%แหม
อือหือ
แต่อาจสิพอแก้ปัญหาได้อยู่
ยอดเราไม่มีพัดลมใช่ไหมเนี่ย
มีพัดลมกับข้างคือเก่า
เขามันสูงเด้
มันปาดมันฝุ่งขึ้นมา
FC ถามว่าทำไมไม่เอาลมเป่าบ้างรถอะสกปรก จะให้เอาถังลมไปไว้ตรงไหนถามก่อน
จำนะเต็มไปเรื่อยๆเต็มไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆ
นี่ เดี๋ยววันนี้เราเกี่ยวนี่เสร็จเดี๋ยวเราล้างรถเราเลย เราไม่มีงานต่อแล้ว เขาไปเกี่ยวแล้ว <laughs> เขาไม่ท่าเราแล้วน่ะ
รวดนี้
ล้างจอดไปเลยจ้า
ไปรุด
เอียงหลุด
โอ้ยขีบอยู่บ่ล่ะ
มันจีบสิบสองหรือจีบยี่สิบสี่อีกมัน
มันเปื่อยอะพี่น้องอย่ามันหลุดขาดไปยุ่น
เอาลองอันนี้เบิ่ง โอ้ยเดี๋ยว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 เกี่ยว
เปื่อยไหมเนาะ
แล้วรุดแล้วขาดแล้ว
ถอดแม่งออกไปก่อน
ไม่ได้เรื่องเลย เห็นว่าถูกก็ได้
อีกอันหนึ่งอยู่ไส
ใช้ยังไม่หมดฤดูยังไม่ครบฤดูกาลเลย
แม่งยางหอนแล้ว
อืมหมอน้ำไหม
หมอน้ำก็สายหลุดเชื่อม
อันแนวขีบนะ
สายเชื่อม
แล้วเราจะทำยังไงกับหม้อน้ำเราล่ะ
เก้าชีวิตเลยเอาจริง
ให้มันบกเนี่ยเถอะหม้อน้ำก็ได้
เอาเกานะมาอุดหินบ่ได้บ่
อืม บกอะไรเนาะ
เกาเล็กเห็นไหม
เอากระทุกเดือมันบ่บกเนาะให้มันหัวให้มันบกเนี่ย
มีหยังงะอันนี้ออกนะมีเกี่ยวบ่
เคี่ยว
อืม
เคี่ยวกับน้ำโรงงานดิ
เกี่ยวเกี่ยวกับเกี่ยวเกี่ยวกับเกี่ยวหันเจ้าของก็เจะของเห็นไหม
เออน้องมังงะอันนี้
ถ้าแล้วยังไปซื้อกาวซีเมนต์ให้นะ
ว่าแต่ได้สี่นาทีหนึ่ง
กาวซีเมนต์
ปูนไม่ใช่เหรอซีเมนต์
เกาหลี
ร้านไหนร้านที่ขายก๊อกน้ำขายอันนั้นน่ะเหรอ ย้อยปกปก ต่ออีกก่อน อีกสี่นาที แล้วค่อยจะไปให้
หน่อยแห้งแล้ว
อ๋อที่เอามาเมื่อเช้ามาใส่อันนี้เนี่ยเหรอ
เจ้าเป็นคนไทยทั้งที่
นี่ เพื่ออะไร
มันหมองหนีบมันน้อยโพดเนาะ
อันนี้ใส่น้ำ
เดี๋ยวเราเรา
ไม่ได้มาตรฐานเลย
ลองใส่ทีตัว
กระแดะว่าวไทยตามอีกแล้ว กระแดะว่าวไทยมาสั้น <laughs> กระแดะพูดไทย
เดี๋ยวก่อน
หลงน่ะหลง สัปเหร่อจ่อยแล้ว ตัวจะเท่าเสียตาแล้ว หรือว่าเสียตาอ้วนมาเท่าสัปเหร่อ
ตกลงไฟจอยไฟอ้วน
นะ <laughs> สัปเหร่อจ่อยหรือว่าเสียตาอ้วน เอ้า
นี่เอามาพี่ครับ
ตอกตอกทั้งดาบมันนี่ลงเลยบ่ได้บ่วะจักหน่อยมั้ย
ได้เบิด ใส่ที่ก็ได้
เอาดิ
อืมย่างสิมีเรือหลายจัง
บ่คือมันไดเลยติ
กูตัดอยากได้แย่เงินคน
รับประกันให้
เอาไม่อยากมีเงินเดือนเหรอ
บ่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 
เออ ดีคักเลยมันเกิดมันนี่
เนี่ย
ทุบหูมันเออนั่นแหละ
แก้ว แก้วชาเขียวไข่บก มาลองเอาได้นะ
กูก็สิหนีไปย้อนนั่นเนาะ
มันบริพามาเนี่ย
หลุดคือเก่า
มันคอดที่ตะปู
โอ้ยจอกให้มันออกมาขึ้นกูเก่าอีก
เอ้าทำนั้นละ
อุ้ยซากแมลงปอทอดกรอบ
โอ้นี่มันใหม่เลยตัว
สาวเลย อู้สุเชา เชื่อมยังได้แค่คุยบ่นั่นบ่แซ่บไปก็ได้เป็นแค่คนคุยโอ้เนี่ย
เดี๋ยวจะไปซื้อมาให้อาเทาอีกแก้วหนึ่ง เมื่อกี้เอาให้เข้าไปแล้วเชายังไม่ได้กินเลย เอาสู้เขา สู้เขา ยัดเข้าไปดิ
ว้าสำนีพอละคือรุดวะที่
ขีบแมป
เรามึงเจ้าไปไปบ่
เอาลองเบิงเอาจีจีเบิงได้บ่
ต้องควรปวนเด้อ
แข็งเลยเนาะ
ต้องถือค้อนใช่ไหม
นี่นี่มองนี้มันมันค่ำนี่ต้องดึงมาทีนะ
แล้วเขาจะเตรียมอะไรไปก่อนเลย
อืม
บิดบิดไปบิด
แต้มก่อนเช่าแต้มก่อนแล้วค่อยบิดออก
เตรียมเก็บให้นั่งรางเลย
ไม่ถือค้อนเราไม่สวง ไปแล้วค่ะ ไปซื้อกาวก่อน บ๊ายบาย.